สวัสดีค่ะ พบกับครูอ้อยอมรรัตน์กันอีกครั้งนะคะสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์ เนื้อหาจะมีอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ 1 นักเรียนสามารถอธิบายหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และวิธีการทางประวัติศาสตร์ได้ ข้อ 2 นักเรียนมีความสนใจศึกษาเกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ และ 3 นักเรียนสามารถนำวิธีการทางประวัติศาสตร์ มาใช้ในการศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้อย่างเหมาะสม สำหรับขอบข่ายเนื้อหานะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 หัวข้อใหญ่ๆ ก็คือ 1. วิธีการทางประวัติศาสตร์ และ 2. หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนื้อหากันนะคะ เรามาทำความเข้าใจของความหมายของสองคำนี้กันก่อนนะคะ คำแรกก็คือคำว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ คำว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยจะหมายถึงล่องรอยที่หลงเหลืออยู่จากอดีตจนถึงปัจจุบัน พูดง่ายๆก็คือล่องรอยหรือหลักฐานหรือเรื่องราวอะไรก็ตาม ที่มันหลงเหลือจากอดีตแล้วตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน เราจะเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ส่วนคำว่าวิธีทางประวัติศาสตร์นะคะคำว่าวิธีคือกระบวนการ เพราะฉะนั้นวิธีทางประวัติศาสตร์จึงหมายถึงขั้นตอนในการรวบรวมค้นคว้าข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ได้มาซึ่งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ โดยสรุปแล้วในการศึกษาประวัติศาสตร์ จึงจำเป็นต้องใช้ทั้งล่องรอยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และวิธีการทางประวัติศาสตร์ควบคู่กัน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาในส่วนของวิธีการทางประวัติศาสตร์กันเลยนะคะสำหรับความหมายของคำว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยจะหมายถึงขั้นตอนในการรวบรวมศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลหรือองค์ความรู้ใหม่ บนพื้นฐานของความเป็นเหตุเป็นผลนั่นเองค่ะ โดยวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ ที่เราใช้อยู่ณตอนนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ขั้นตอนก็คือ 1. ขั้นการกำหนดปัญหา โดยขั้นตอนนี้นะคะ มันก็จะตั้งอยู่บนพื้นฐานของคำว่าอะไรที่ไหน เพราะเหตุใด ยกตัวอย่างอาทิเช่น อยากรู้ว่า เพราะเหตุใด รัชกาลที่ 5 จึงต้องมีการปฏิรูปการปกครอง อันนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนที่ 1 หลังจากที่เราได้คำถามหรือได้ปัญหาแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ที่เราเรียกว่า ขั้นการรวบรวมหลักฐาน ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็คือการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ ทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มากที่สุดนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราจึงเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนที่ 3 ที่เราเรียกว่าขั้นของการตรวจสอบและประเมินหลักฐานนั่นเองค่ะ โดยขั้นตอนนี้จะเป็นการตรวจสอบหลักฐานที่ได้มาทั้งหมดว่าหลักฐานเหล่านั้นมีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหน เป็นหลักฐานจริงหรือหลักฐานเท็จ โดยเราจะแบ่งกระบวนการของการตรวจสอบและการประเมินออกเป็น2ส่วนด้วยกันที่เราเรียกว่ากระบวนการวิพากษ์ภายนอก และกระบวนการวิพากษ์ภายใน ซึ่งกระบวนการวิพากษ์ภายนอกก็คือการแค่ตรวจสอบหลักฐานจากรูปลักษณ์ลักษณะภายนอกว่าหลักฐานเหล่านั้นน่าจะเป็นของจริงหรือของเท็จ และบอกข้อมูลอะไรให้กับเราได้บ้าง ส่วนการวิพากษ์ภายในหมายถึงการประเมินคุณค่าของหลักฐานว่าหลักฐานเหล่านั้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ยกตัวอย่างอย่างเช่น หลักฐานที่เป็นในยุคหิน แต่กลับมีลายลักษณ์อักษรเกิดขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานหรือเป็นข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือนั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อมานะคะก็คือขั้นตอนที่ 4 เราจะเรียกว่าการตีความ ในขั้นตอนนี้นะคะก็คือการนำเอาหลักฐานต่างๆมาตีความและเรียบเรียง โดยการตีความเราจะแบ่งออกเป็น2ระดับด้วยกัน เรียกว่าตีความขั้นต้นกับตีความขั้นลึก โดยการตีความขั้นต้นคือการตีความตามเนื้อหาที่หลักฐานได้บ่งบอกไว้ เช่น เกิดเหตุการณ์อะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร แต่ถ้าเป็นการตีความขั้นลึกจะหมายถึงการตีความโดยดูจากคุณค่าที่เกิดขึ้น และดูว่าผู้เขียนหรือผู้รวบรวมหลักฐานนั้นต้องการสื่ออะไรให้กับเรานั่นเองค่ะ หรือเขามีทัศนคติอะไร หลังจากนั้นจึงนำหลักฐานทั้งหมดที่ได้จากการตีความมาเรียบเรียงให้เป็นองค์ความรู้ใหม่เพื่อเตรียมนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายงาน แผ่นชาร์ต บทความเป็นต้น สำหรับประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ต่อการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูก็จะขอแบ่งเป็นหัวข้อย่อยๆดังนี้ค่ะ 1. ในเรื่องของคุณค่าทางจิตใจ หลังจากที่ศึกษาวิชาประวัติศาสตร์แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความรักชาติ ความภาคภูมิใจ ความตระหนักในมรดกที่บรรพบุรุษไทยได้สั่งสมไว้ 2 ก็คือในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องราวจากอดีต เรื่องราวจากอดีตจะเป็นประสบการณ์ให้กับมนุษย์ในยุคปัจจุบัน และการพัฒนาอนาคตไม่ให้มีอุปสรรคหรือปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับหัวข้อต่อมานะคะก็คือในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพและคุณลักษณะในตัวบุคคล นักประวัติศาสตร์ที่ดีจะต้องเป็นคนช่างสังเกตมีความรอบคอบ รู้จักคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ แล้วตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นเหตุเป็นผล ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อมีกระบวนการหรือวิธีการทางประวัติศาสตร์ หัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของการนำไปใช้ เราสามารถนำเรื่องราวที่เราได้ศึกษาในวิธีการทางประวัติศาสตร์ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมด้วยค่ะ สำหรับหัวข้อต่อมานะคะก็คือเป็นเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะคุณครูก็เคยบอกแล้วว่าจะหมายถึงล่องรอยสิ่งที่เหลืออยู่จากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน เราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งมีตั้งแต่โบราณวัตถุ โบราณสถาน ตลอดจนบันทึกคำบอกเล่าและพงศาวดารต่างๆนั่นเองค่ะ โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ เราก็จะมีเกณฑ์การแบ่งออกเป็นหลายประเภทหลายรูปแบบด้วยกัน อยู่ที่ว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่ง ดูที่แบบแรกกันก่อนนะคะ ก็คือเป็นการแบ่งประเภทของหลักฐานโดยจำแนกตามยุคสมัย ถ้าจำแนกตามยุคสมัยเนี่ย เราจะสามารถแบ่งประเภทของหลักฐานออกเป็น 2 สมัยใหญ่ๆด้วยกัน ได้แก่ 1.1 หลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์ถ้าเป็นหลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็คือหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงที่มนุษย์ยังไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษร หรือยังไม่มีการบันทึกเรื่องราว ซึ่งจะประกอบไปด้วยตั้งแต่ซากโครงกระดูกต่างๆ โบราณสถาน โบราณวัตถุ สิ่งของเครื่องใช้ ตลอดจนจิตรกรรมฝาผนังค่ะ สำหรับหัวข้อต่อมานะคะ 1.2 ก็คือหลักฐานสมัยประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ หลักฐานสมัยประวัติศาสตร์ก็คือล่องรอยหรือหลักฐานของมนุษย์ในช่วงที่มีการบันทึกเรื่องราวไว้แล้ว เพราะฉะนั้นหลักฐานที่ออกมาจึงออกมาในรูปแบบของลายลักษณ์อักษรเป็นหลัก ยกตัวอย่างอย่างเช่นศิลาจารึกต่างๆ จดหมายเหตุนะคะ พระราชพงศาวดารตลอดจนโบราณสถานและโบราณวัตถุที่เกิดขึ้นในช่วงของสมัยประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ จำแนกตามแบบที่2นะคะเป็นการจำแนกตามลักษณะถ้าจำแนกตามลักษณะเราจะสามารถจำแนกออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันได้แก่หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรสำหรับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะก็คือหลักฐานในช่วงที่มนุษย์มีการบันทึกเรื่องราวต่างๆแล้วดังนั้นหลักฐานที่ออกมาจึงมีในลักษณะรูปแบบของบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆอาทิเช่นพระราชพงศาวดารจารึกต่างๆรวมไปถึงจดหมายเหตุด้วยค่ะ สำหรับแบบที่2นะคะเราเรียกว่าหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนี้ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยซากโครงกระดูกต่างๆสิ่งของเครื่องใช้เครื่องมือเครื่องใช้ตลอดจนโบราณสถานโบราณวัตถุและจิตรกรรมฝาผนังเป็นต้น สำหรับการจำแนกแบบต่อมานะคะเป็นการจำแนกโดยยึดตามความสำคัญถ้ายึดตามความสำคัญเราจะสามารถแบ่งหลักฐานเหล่านี้ออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันได้แก่หลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองโดยหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนี้นะคะก็จะมีจุดที่สังเกตดังนี้ค่ะกรณีของหลักฐานชั้นต้นนะคะจะมีทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรแต่สิ่งสำคัญของหลักฐานชั้นต้นคือหลักฐานเหล่านี้จะต้องเป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นณช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์อาทิเช่น เครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงซากโครงกระดูกในยุคหินต่างๆรวมไปถึงพระราชพงศาวดารหรือศิลาจารึกที่คนในยุคนั้นได้จารึกแล้วทิ้งไว้หลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันสำหรับหลักฐานชั้นต่อมาค่ะเราเรียกว่าหลักฐานชั้นรองโดยหลักฐานชั้นรองนี้นะคะเป็นหลักฐานที่เกิดจากการนำเอาหลักฐานชั้นต้นมารวบรวมและเรียบเรียงนำเสนอขึ้นมาใหม่โดยอาศัยข้อมูลพื้นฐานจากหลักฐานชั้นต้นเป็นหลักเราจึงเรียกหลักฐานเหล่านี้ว่าเป็นหลักฐานชั้นรองอาทิเช่นแบบเรียนประวัติศาสตร์หรือหนังสือเรียนสารคดีต่างๆนั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์และหลักฐานทางประวัติศาสตร์นักเรียนอย่าลืมกลับไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ